เรารู้สึกไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วล่ะ คนที่จะทำงานให้สังคมจริงๆนะ ถ้าขาดความซื่อสัตย์ขาดความจริงใจขาดธรรมะ ใช้ไม่ได้หรอก นี่เห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะใจคิดถึงธรรมะอย่างแรงเลย ระบอบการปกครองอะไร วิเศษแค่ไหนนะ ก็มีปัญหานะถ้าคนมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าทิ้งธรรมะสักอย่างนะไม่ว่าจะ พัฒนาไปทางทิศทางไหนใช้ระบอบอะไรเกิดปัญหาทั้งสิ้น งั้นธรรมะนะเป็นเรื่องใหญ่ ธรรมะอาจจะเปลี่ยนประเทศทั้งประเทศไม่ได้เปลี่ยนคนทั้งโลกไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม คนเขาทำแบบนี้นะ เพราะว่าผลประโยชน์ เพราะใจไม่ได้มีธรรมะ เราเห็นเขาชั่ว เราไม่ชั่วตามเขา อย่างน้อย บ้านเมืองก็ลดคนชั่วไปคนหนึ่งคือเราไม่ชั่วกับเขาด้วย นะ เราไปแก้คนทั้งประเทศทั้งโลกไม่ได้ เราเริ่มแก้ที่ตัวเอง แล้วก็สืบทอดศาสตร์อันนี้ออกไป อาจจะคนใกล้ตัวเราค่อยๆเรียนค่อยๆรู้สืบทอดศาสตร์นี้ออกไป อย่างพ่อแม่นะ อย่าเอาแต่ ทำงานอย่างเดียว กลับมาบ้านก็อย่ามัวแต่เล่น โซเชียล ชวนลูก มาทำกิจกรรมชวนลูกมาร้องเพลงก็ยังดีนะ ดีกว่า ไม่ชวนอะไรเลย ทุกคนก้มหน้าหมด บ้านไม่เป็นบ้านนะ บ้านเป็นรัง เป็นรังแบบไหนถึงเวลาหัวมุดเข้ามานอน มีแรงก็ออกไปหากินต่อไปวิ่งเต้นต่อ ไม่มีความอบอุ่นในบ้าน งั้นเราต้องฝึก ลูกเรานะมีลูกฝึกลูกมีหลานฝึกหลาน จะต้องทำบ้านให้อบอุ่น ถ้าบ้านร้อน จะไปฝึกใครได้ ลูกมันก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขไม่อยากอยู่บ้าน เมื่อตั้งใจไว้อย่างหนึ่งเดียวพอมีกำลังปีกกล้าขาแข็งก็จะหนีออกจากบ้านไป ตั้งหลักของตัวเองเพราะในบ้านไม่มีความสุข นั้นสังคมก็เลยยิ่งแย่ลงแย่ลงนะ ไม่มีการสืบทอดวัฒนธรรมสืบทอด ภูมิปัญญาที่ดีๆ ไม่มีการสืบทอดศาสนาครอบครัวสำคัญมากนะ สำคัญมากเลย อย่างหลวงพ่อสนใจธรรมะมานะเพราะอยู่กับปู่ย่าตายาย พ่อแม่ทำงานจริงนะว่า ผู้ใหญ่เขาพาเราเข้าวัด เช้ามาก็ใส่บาตร มีหน้าที่ยกโต๊ะมีโต๊ะตัวหนึ่งนะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันใหญ่ใหญ่นะ มาเห็นตอนนี้มันก็ตัวนิดเดียวแหละ ทั้งถาดใบหนึ่งนะแล้วขันข้าวอันหนึ่งก็แค่นั้นแหละ ยกทุกวันทุกวันนะ ใจมันคุ้นเคย นี่ถ้าใจเราค่อยๆให้ลูกมันเรียนรู้นะทีแรกก็ใกล้ชิดลูกหน่อย ให้ชวนลูกทำกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะ เมื่อก่อนยังไม่มีโทรทัศน์นะ ทุกคนมีกิจกรรมร่วมกันได้นะเปิดวิทยุไว้แล้วก็ยังทำอะไรด้วยกันได้ พอเริ่มมีทีวีนะทุกคนจ้องจอแล้ว มายุคนี้ยิ่งต่างคนต่างจ้องจอของตัวเองไปคนละเรื่องเลย ก่อนนอน พาลูกไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ยแล้วอย่าทะเลาะกันให้ลูกเห็น พ่อแม่ยังสู้กิเลสไม่ได้เลยจะให้ลูกมันสู้ได้ยังไง เด็กมันก็ไม่นับถือหรอก นี่เราพยายามนะ ถ่ายทอด ธรรมะออกไป ให้ลูกให้หลาน ในโรงเรียนนี้ก็ดีนะพยายามถ่ายทอดธรรมะลงไปที่เด็ก อนุโมทนาด้วย เด็ก100 คน อาจจะเข้าใจธรรมะขึ้นคนสองคนคุ้มแล้วนะ ไม่ได้100 คนทั้ง100 คนหรอก บางคน ก็มีวิบากของตัวเอง